ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เขากระโดงเพื่อไทยภูมิใจไทยใครไพ่เหนือนะครับบ่วงปปชเกมปลดเปลื้องศักดิ์สยามก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับมีเกมการเมืองที่จะช่วยพรรคพวกหรือเปล่านะครับเรื่องของเขากระโดงเนี่ยครับเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยอย่างเดียวหรือเปล่าอันนี้เกมการเมืองเราก็ต้องรอดูนะครับว่าเกมการเมืองจะเป็นไงแต่ที่แน่ๆเขากระโดงนะครับมันคือทรัพย์สมบัติของชาติย้ำว่าเขากระโดงคือทรัพย์สมบัติของชาติในเมื่อมีการนะครับทั้งห้าศาลมีการพิพากษาไปในทิศทางเดียวว่า ห้าพัน กับ แปดสิบสาม ไร่เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยเองก็ยังไม่ได้นะครับที่ดินทั้งหมดกลับคืนมาได้เพียงมาแค่บางแปลงที่มีการเพิกถอนนะครับได้มีการเรียกว่าฟ้องร้องผู้เสียหายไปคำถามคือทำไมการรถไฟแห่งประเทศไทยถึงไม่ใช้สิทธิในที่ดินในสิทธิตามคำพิพากษาทั้งหมดเนี่ย ฟ้องร้องและขับไล่ผู้บุกรุกไปเลยนะครับจะได้จบๆกันไปและทำไมนะครับกรมที่ดินซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐถึงไม่ปกป้องทรัพย์สมบัติของชาติหรือนะครับกรมที่ดินเองอยู่ภายใต้อำนาจของนักการเมืองไม่กล้าทำอะไรกับตระกูลดังที่มีการครอบครองนะครับที่ดินบริเวณเขากระโดง ห้าพัน กับ แปดสิบสาม ไร่อยู่หรือเปล่าตรงนี้นะครับก็ต้องติดตามกันแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เราในฐานะประชาชนต้องร่วมกันทวงคืนเขากระโดงกลับมาครับปมร้อนเขากระโดงภายใต้อำนาจต่อรองสองพรรคใหญ่พรรคเพื่อไทยที่คุมกระทรวงคมนาคมและพรรคภูมิใจไทยที่มีครูใหญ่เนวินชิดชอบตัวละครสำคัญในประเด็นเขากระโดงเป็นผู้นำพรรคตัวจริง เวลานี้ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถืออำนาจเบ็ดเสร็จเพื่อไทย ถือดุลอำนาจบริหารบวกเสียงสภาร่างหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงภูมิใจไทยถือเสียงในสภาร่างเจ็ดสิบเสียงบวกกับสภาสูงจับตาเกมต่อรองวัดพลังภายใต้อำนาจการต่อรองที่กำลังก่อตัวจากประเด็นเขากระโดงถึงถึงที่สุดอาจไม่ใช่แค่พุ่งเป้าไปที่ครูใหญ่ นับเมืองบุรีรัมย์แต่อาจจะเหมารวมไปถึงบรรดาคดีฟาร์มต่างๆของคนในตระกูลชิดชอบเปิดสองปมร้อนปปชไต่สวนศักดิ์สยามชิดชอบนะครับจริยธรรมร้ายแรงละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ข้อพิพาทที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยกับการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟทกระทรวงคมนาคมหลังจากคณะกรรมการสอบสวนตามความในมาตรา หกสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดินมีมติเอกฉันท์เห็นสมควรไม่เพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินบริเวณเขากระโดงประเด็นนี้นอกเหนือจากจะนำมาซึ่งข้อสงสัยรวมถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นความขัดแย้งไปคนละทิศคนละทางกับคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาคสามและศาลฎีกาที่เคยมีคำพิพากษาอย่างน้อยสองคดีตัดสินให้ที่ดินพิพาทบริเวณเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์เป็นของการรถไฟ จนกระทั่งเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมสอง จนกระทั่งเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ยื่นต่อศาลปกครองกลาง แจ้งว่าอธิบดีกรมที่ดินนะปฏิบัติตามคำพิพากษาไม่ครบถ้วนขอให้ศาลปกครองพิจารณาหรือไต่สวนกำหนดวิธีการดำเนินการให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลปกครองในการร่วมกันชี้แนวเขตที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยและให้พิจารณามีคำสั่งในประเด็นต่างๆนั้น ในเชิงนโยบายประเด็นข้อถกเถียงข้อถกเถียงเวลานี้ต่างฝ่ายต่างไปต่อสู้ทั้งในแค่แง่ของข้อกฎหมายรวมถึงการหาพยานหลักฐานเพื่อมายืนยันสิทธิของตน เช่นเดียวกันกับมติมิติทางการเมืองประเด็นดังกล่าวย่อมสะท้อนนัยยะทางการเมืองภายใต้อำนาจการต่อรองระหว่างสองพรรคใหญ่นั่นก็คือพรรคเพื่อไทยที่คุมกระทรวงคมนาคมและพรรคภูมิใจไทยที่มีครูใหญ่เนวินชิดชอบตัวละครสำคัญในประเด็นของเขากระโดงเป็นผู้มีเป็นผู้นำพรรคตัวจริงมิหนำซ้ำเวลานี้พรรคสีน้ำเงินยังกำกับดูแลกระทรวงมหาดไทยต้นสังกัดของกรมที่ดินอีกด้วยฝั่งภูมิใจไทยนะครับทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยประกาศเก้ายืนยันเรื่องจบแล้วไม่มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินเขากระโดงเด็ดขาด ต่างจากสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจากพรรคเพื่อไทยที่สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยยื่นคำร้องต่อศาลปกครองพร้อมวรรคทองการรถไฟแห่งประเทศไทยจะไม่ยอมเสียที่ดินแม้แต่ตารางวาเดียว ขณะที่ทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหัวหน้าพรรคประชาชาติในฐานะสสที่อภิปรายเปิดประเด็นนี้ในรัฐบาลชุดที่แล้วสมัยเป็นฝ่ายค้านพุ่งเป้านะครับโดยตรงไปที่ศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยในขณะนั้น ก่อนหน้านี้ทวีได้พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นสั่งคำสั่งของศาลฎีกาในประเทศไทยถือว่าศาลฎีกาสูงสุดถ้าจะเปลี่ยนคำวินิจฉัยของศาลฎีกาต้องให้ศาลฎีกาเปลี่ยนคำวินิจฉัย จะไม่มีใครใหญ่กว่าคำพิพากษาศาลฎีกาในเรื่องของคณะกรรมการที่จะต้องไปตรวจสอบดูแม้แต่ศาลปกครองก่อนที่จะไปถึงมาตราหกหกชี้ว่าที่ดินแห่งนี้เป็นที่ดินของรัฐอยู่แล้วเราต้องอยู่ในหลักนิติธรรมหลักนิติธรรมต้องมีข้อยุติเมื่อคำพิพากษาถึงที่สุดคือศาลฎีกาก็ต้องยุติไปตามนั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ศาลฎีกาอย่างเดียวกฤษฎีกาก็วินิจฉัยแล้วปปชก็วินิจฉัยแล้วก็ถือว่าสิ้นสุดที่สำคัญมีการบังคับคดีและยึดที่ดินโดยศาลฎีกาวินิจฉัยว่าที่ดิน ห้าพัน กับ แปดสิบสาม ไร่เป็นที่ดินของการรถไฟก็เป็นเรื่องของการรถไฟที่ต้องดำเนินการต่อ แม้วินาทีนี้บรรดาบิ๊กเนมพรรคร่วมรัฐบาลจะออกมาประสานเสียงเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นทางการเมืองแต่หากจับสัญญาณล่าสุดจากทวีนะครับจากที่แสดงท่าทีดุเดือดในคราวแรกทว่าคล้ายกับหลังเพียงแค่หนึ่งวันท่าทีของทวีเนี่ยกลับเปลี่ยนไปเลือกที่จะสวมบท no comment โดยให้กระทรวงคมนาคมเป็นผู้ตอบนะครับแถมยอมรับแบบไกลๆอยากรักษาบรรยากาศพรรคร่วมรัฐบาล แน่นอนว่าย่อมเป็นการตอกย้ำศึกวัดพลังท่ามกลางแรงต่อรองทางการเมืองที่อาจกำลังจะก่อตัวขึ้นอีกครั้งโดยเฉพาะสัญญาณจากสองนายใหญ่คือฝั่งบ้านจันทร์ส่องหล้าและฝั่งบุรีรัมย์อย่าลืมว่าขณะนี้ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถืออำนาจแบบเบ็ดเสร็จต่างฝ่ายต่างเฉลี่ยดุลอำนาจซึ่งกันและกันเพื่อไทยถือดุลอำนาจนะครับบริหารและเสียงสภาร่างหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง ขณะที่ภูมิใจไทยถือเสียงในสภาร่างเจ็ดสิบเสียงในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลลำดับสองยังไม่นับรวมสภาสูงที่ถูกปกคลุมด้วยสีน้ำเงินเกือบทั้งสภาภายใต้อำนาจการต่อรองที่กำลังก่อตัวเป็นเห็นชัดนะครับจากกรณีที่พรรครูปพรรคภูมิใจไทยทั้งพลวีสุวรรณชวีสสนครราชสีมาและแนนบุญทิตาสมชัยสสอุบลราชธานี ล่าสุดออกมาทวงถามรัฐบาลแบบสคริปต์เดียวกันถึงความคืบหน้าโครงการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทและไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือนยังไม่มีความชัดเจนหลังจากที่ชาวบ้านไม่ตอบรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งทำให้ห้วงเวลาแห่งการสูญญากาศ ทำไปทำมาจากประเด็นเขากระโดงถึงที่สุดอาจไม่ใช่แค่พุ่งเป้าไปที่ตัวครูใหญ่เมืองบุรีรัมย์ในฐานะตัวละครสำคัญแต่เพียงเท่านั้นแต่อาจจะเหมารวมไปถึงเกมต่อรองเพื่อปลดเปลื้องบรรดาคดีของ ของคนในตระกูลชิดชอบที่ค้างอยู่ในองค์กรอิสระจนถึงขณะนี้อย่าลืมว่าในช่วงที่พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านในรัฐบาลชุดที่แล้วหลังเสร็จสิ้นศึกซักฟอกในเดือนกันยายน สองห้าหกห้า พรรคร่วมฝ่ายค้านเวลานั้นมีพรรคเพื่อไทยรวมถึงพรรคประชาชาติซึ่งเป็น รัฐบาลเวลานี้ได้เข้ายื่นเรื่องให้ปปช.ได้ไต่สวนนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยน้องชายครูใหญ่เนวินจำนวนสามเรื่องซึ่งจำนวนนี้มีคำร้องเกี่ยวกับกรณีเขากระโดงอยู่สองเรื่อง หนึ่งฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงที่ยึดถือครองที่ดินของรัฐนะครับกรณีการครอบครองที่ดินบริเวณเขากระโดงอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ให้ปปช.ไต่สวนส่งเรื่องให้กิจให้ศาลฎีกาเหมือนกรณีปวีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐและกนกวรรณวิราวัณอดีตรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการสองกรณีปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตยึดถือครอบครองที่ดินของรัฐโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายกรณีการครอบครองที่ดินบริเวณเขากระโดงรวมอยู่ด้วยฉะนั้นภายใต้อำนาจการต่อรองที่ต่างฝ่ายต่างถือในมือจนถึงนาทีนี้ยังทิ้งไว้ซึ่งคำถามที่ว่าถึงที่สุดแล้วระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยฝ่ายไหนจะถือไพ่เหนือกว่ากัน อันเนี้ยนะครับเป็นเกมต่อรองนะครับทางทั้งสองพรรคในเรื่องของเกมการเมือง แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้เราในฐานะประชาชนให้เกมของการเมืองมาอยู่เหนืออำนาจนะครับทุกอย่างไม่ได้ ที่ดิน ห้าพันแปดสิบสอง ไร่ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับที่เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย ห้าพัน กับ แปดสิบสาม ไร่บริเวณเขากระโดงเป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยถ้ามีรัฐมนตรีนะครับหรือข้าราชการทางการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องต้องดำเนินคดีทันทีแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้ปปช.ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่นะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ระยะเวลาเลื่อนออกมาเกือบนะครับจะสามปีแล้วปปช.ดองเรื่องเอาไว้หรืออย่างไรทำไมไม่ดำเนินการทำไมไม่จัดการทำไมไม่รีบจัดการหรือวันนี้ปปช.กลัวห่าหอกอะไรหรือนี่คือคำถามจากประชาชนอย่างผมครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ